คลอโรฟิลล์ธัญพืชที่มีสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดบริษัทดีซูซ่าประเทศสหรัฐอเมริกาและอย.สหรัฐอเมริกาให้การรับรองคลอโรฟิลล์รวบรวมจากผู้ใช้คลอโรฟิลล์ทั่วโลกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลจำกัดตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์ชนิดเหลวเข้มข้นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตโดยบริษัทดีซูซ่าประเทศสหรัฐอเมริกาและอย.สหรัฐอเมริกาให้การรับรองคลอโรฟิลล์คือสีเขียวที่มีอยู่ในใบไม้ทุกชนิดพืชใช้ในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารคลอโรฟิลล์มีสารอาหารครบถ้วนที่สุดสารอาหารที่มีอยู่ในคลอโรฟิลล์นี้ทำให้ระบบร่างกายทำงานปกติและมีประสิทธิภาพคลอโรฟิลล์จากต้นอัลฟัลฟ่าเป็นคลอโรฟิลล์ที่ดีที่สุดสามารถต้านสารพิษขจัดสารพิษด้วยตัวของมันเองและมีแร่ธาตุสารอาหารสมบูรณ์ที่สุดการใช้คลอโรฟิลล์ในการดูแลสุขภาพสำหรับท่านที่มีปัญหาเหล่านี้ท้องผูกเป็นริดสีดวงทวารโรคกระเพาะอาหารโรคผิวหนังบาดแผลทั้งแผลสดแผลเรื้อรังสิวแผลผ่าตัดใบหน้าเป็นหลุมเกิดจากรอยแผลหรือรอยสิวอักเสบจมูกอักเสบปวดศีรษะปวดไมเกรนปวดฟันฟันโยกฟันคอนเหงือกบวมอักเสบผู้หญิงที่มีอาการหนาวในอกประจำเดือนมาไม่ปกติตาแดงตาอักเสบเป็นต้อลมหูอักเสบท่านชายที่มีอาการฉี่กระปิดกระปอยผู้ที่ต้องการลดความอ้วนท่านที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตให้ดื่มแทนน้ำทุกวันภายในระยะเวลา สามถึงห้า เดือนอาการอัมพฤกษ์อัมพาตจะค่อยๆดีขึ้นร่างกายจะแข็งแรงดื่มคลอโรฟิลล์ทุกวันท่านที่ผมร่วงกล้ามเนื้ออ่อนแรงยกแขนขาไม่ได้โรคมะเร็งคลอโรฟิลล์ใช้ดื่มแทนน้ำได้ทุกวันจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บคลอโรฟิลล์เป็นธัญพืชที่มีสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดคุณประโยชน์ของคลอโรฟิลล์รวบรวมจากผู้ใช้คลอโรฟิลล์ทั่วโลกทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มชุ่มชื่นขจัดกลิ่นกายกลิ่นตัวกลิ่นเท้าดีท็อกล้างสารพิษในลำไส้ต้านอนุมูลอิสระยับยั้งเซลล์มะเร็งเพิ่มเม็ดเลือดแดงบำรุงไขกระดูกเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้คัดจมูกจามบ่อยๆน้ำมูกไหลตลอดเวลาบำรุงกระดูกป้องกันโรคกระดูกพรุนในสตรีเหมาะสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานรักษาระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงตับอ่อนแก้ปวดศีรษะชาตามมือตามเท้าแขนขากระดูกทับเส้นปวดเอ็นปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกกล้ามเนื้ออ่อนแรงดื่มคลอโรฟิลล์ทุกวันอาการเหล่านี้จะดีขึ้นร่างกายจะแข็งแรงคลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวที่มีอยู่ในใบไม้ทุกชนิดมีแร่ธาตุกรดอะมิโนและเอนไซม์ที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วนแร่ธาตุเหล่านี้ไปเสริมสร้างความสมดุลในร่างกายให้ร่างกายแข็งแรงต่อสู้กับโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บดื่มคลอโรฟิลล์เพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันติดต่อสั่งซื้อหรือสมัครเป็นสมาชิกได้ที่